สวัสดีครับพบกับเบนจามินบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นบ้านมือสองรีโนเวทนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านพนาสน8นะครับผมเขตมีนบุรีครับซอยนิมิตใหม่ซอย12นะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่63 ตารางวานะครับ5ห้องนอน4ห้องน้ำแล้วก็2ที่จอดรถนะครับผมในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านหลังนี้ว่าเรารีโนเวทจุดไหนไปบ้างแล้วก็ภายในภายนอกสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมเดี๋ยวมาดูบ้าน หลังนี้นะครับผมมีการรีโนเวทให้ทั้งหลังนะครับบ้านพนาสนนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับผมอยู่ที่63 ตารางวานะครับ5ห้องนอนและก็4ห้องน้ำนะครับผม นี่ครับ ภายในบ้านนะครับผมหน้าบ้านจอดรถได้2คันนะครับ นี่ครับ จอดรถได้2คันในบ้านนะครับแล้วก็หน้าบ้านอีก2คันนะครับผมนี่ครับ อันนี้สำหรับหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ คือพื้นที่ข้างบ้านก็สะดวกสบายครับผมจอดรถ ได้สบายเลยนะครับเป็นบ้านค่อนข้างจะเงียบครับเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น เนื้อที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็จอดรถได้สบายเลยครับ เดี๋ยวไปดู ภายในบ้านแล้วก็รอบบ้านก่อนนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับผมที่ลานจอดรถเนี่ยเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนรีโนเวทหมดเลยครับ แล้วก็ตรงลานจอดรถ บอกเลยเลยครับว่าจอดรถได้2คันนะครับผมตัวเนี้ย ก็พื้นที่ก็อยู่ประมาณสัก10ประมาณ9เมตรนะครับ จอดรถ2คันเลยครับแล้วก็เพดานสูงก็ประมาณสัก5เมตรนะครับผม นี่ครับ จอดรถคันใหญ่แล้วก็คันเล็กได้อีก1คัน ครับพื้นที่ด้านข้างนะครับผมเข้ามาก็จะเจอพื้นที่ด้านข้าง ตรงนี้ครับผมก็จะเป็นดินนะครับผมไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะครับผมแล้วก็เราก็ทำเป็นปูกระเบื้องไว้ด้วยนะครับเพื่อความสะอาดและก็ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างๆบ้านครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้าง พื้นกำแพง โทษทีนะครับผมกำแพงเราทาสีให้หมดเลยครับ แล้วก็มีแทงน้ำให้เรียบร้อยนะครับมีแทงน้ำ ให้เรียบร้อยเลยครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ ลาน ซักล้างนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ดูแบบ จุใจเลยนะครับเพราะว่าบ้านค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรถ้าลูกค้าสนใจจุดไหนให้ถ่ายเป็นพิเศษก็ลองทักเข้ามาดูครับผม เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะให้ดูแบบโดยรวมนะครับผมว่าตรงไหนบ้างครับผมอันนี้เมื่อกี้เข้ามาด้านข้างนะครับผมซ้ายมือนะก็จะ ที่ เป็น ปูพื้นกระเบื้องให้เรียบร้อยอะไรครับผมแล้วฝั่งขวามือครับผมก็จะเป็นพื้นดินครับ แล้วก็ใส่ หินครับผมใส่หินให้จนได้ถึงด้านหลังเลย ครับ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับว่า บางทีเราต้องการทำกิจกรรมของเราเองหรือว่าจะเป็นปูพื้นของเราเองอะไรนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะให้ดูแบบโดยละเอียดนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ปรับปรุงของตัวของบ้านของเราเองได้นะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับผมสำหรับหน้าบ้าน เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านนะครับผม นี่ภายในบ้านก็จะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับผมแล้วก็มุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กระจกบานสไลด์เข้ามาก็ บ้านค่อนข้างจะโล่งแล้วก็สวยงามครับผม ฝ้าเราฉาบเรียบให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ อันนี้บริเวณที่เป็น ชั้นล่างแล้วก็ห้องโถงห้องรับแขกนะครับ ค่อนข้างจะกว้างครับ ไปดูชั้นล่างครับผม อันนี้ชั้นล่างของเราก็คือเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับผมมี ที่ สุขภัณฑ์ทุกอย่างครับผมเรามีการเปลี่ยนให้หมดเลยครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเลยห้องน้ำด้านล่างครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีห้องล่างครับผมห้องด้านล่างนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้อง นอนด้านล่างนะครับ ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับผมห้องนอนด้านล่างเนี่ย ครับ อันนี้ระบบฟิวส์ อยู่ที่ด้านล่างนะครับผมอยู่ตรงหน้าห้องนอนด้านล่างพอดีเลยครับ ด้านข้างก็จะเปิดประตูออกไปก็จะเจอ ลานซักล้างนะครับผมตัวเนี้ย นี่ครับลานซักล้าง มาดูห้องครัวกันครับผมห้องครัวค่อนข้างจะสวยงาม เลยทีเดียวนะครับผมมีเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็คือตรงนี้ก็เราสามารถนั่งทาน ข้าวได้นะครับผมซื้อ เก้าอี้แล้วก็นั่งทานข้าวได้ตรงนี้ได้เลยครับ นี่เป็นเคาน์เตอร์ครัวครับผม เคาน์เตอร์ครัวของเราจะเป็นรูปจะเป็นตัวยาวๆเลยนะครับเรามีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยครับผมสแตนเลสแล้วก็ มี หัวแก๊สให้2หัวนะครับผมลูกค้า ที่เข้ามาอยู่ในบ้านก็ซื้อเฉพาะถังแก๊สเข้ามาอย่างเดียวก็พอนะครับ เรามีการต่อทรงต่อสายอะไรไว้ให้รอเรียบร้อยครับผม ด้านบนครับก็จะเป็นที่ ดูดควันครับผมเวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็ที่ดูดควันก็สบายเลยครับผมเราติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลย ครับนี่ไว้ใช้สำหรับถังแก๊สได้ครับตรงนี้แล้วก็มีต่อสายเข้ามาตรงนี้ได้ครับผม นี้สำหรับห้องครัวด้านล่างนะครับผมเป็นเคาน์เตอร์ครัวสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะทะลุออกไปตรง ลานซักล้างได้นะครับผมนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะทะลุออกได้ครับ นี่ครับอันนี้สำหรับห้องครัว สวยงามครับเคาน์เตอร์ครัวแบบออกแบบโดยการสวยงามมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมว่าด้านบนเรามีการ ตกแต่งอะไรไปบ้างเพิ่มเติมครับผมนี่ครับ อันนี้ก็คือด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ ของใต้บันไดนะครับผมที่เก็บของใต้บันได ครับเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่าครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาหาคุณเบนจามินได้นะครับผมบ้านและที่ดิน ครับ เบอร์โทรครับผม095 099นะครับผม3 4 535 2500นะครับ นะครับขึ้นมาข้างบนขวามือของผมเลยนะครับผมห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่ครับ ห้องใหญ่มากห้องน้ำในตัวครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องใหญ่ เนื่องจากพื้นที่ที่ใหญ่แล้วก็บ้านที่ใหญ่นะครับผมก็ ห้องนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีตัวระเบียงด้วยนะครับ บางคนเขาชอบแบบระเบียง ครับระเบียงนี้เราทำให้แบบ เขาเรียกว่าติดกระจกให้เรียบร้อยนะครับผมตรงระเบียงเนี่ย นะครับเพราะว่าออกแบบโดยการที่ว่าบางทีมีนกมี มาเกาะอะไรเงี้ยจะได้ ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สำหรับระเบียงแล้วก็ห้องน้ำด้านบนเนี่ยครับผมก็จะเป็น ห้องสำหรับห้องนี้โดยเฉพาะนะ อันนี้ไม่ได้ทะลุนะครับผมเฉพาะห้องบนโดยเฉพาะนะครับทุกอย่างนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ นี่ครับสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่ ครับ เดี๋ยวไปดูห้อง อีก 2-3 ห้องครับอีกข้างบน2เนาะข้างบน4ครับผม นี่ครับ นี่อีกห้องนี้ห้องนี้ก็สวยครับห้องนี้จะเป็นห้องเล็ก นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องพักก็ได้นะครับหรือจะเป็นห้องเด็กนะครับส่วนตัวดี ครับ แล้วก็ห้องด้านข้างครับผม นี่ครับอันนี้ห้องไซส์ใหญ่ พอสมควรนะครับห้องนี้ ใครที่สนใจก็ลองสอบถามดูครับผมว่าบ้านหลังนี้ อยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับผมลองนัดเข้ามาคุยมาดูบ้านได้นะครับแล้วห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เปิดทะลุห้องน้ำได้นะครับ นี่ ครับสุขภัณฑ์ทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับ ก็ทะลุออกไปเป็นห้องใหญ่เหมือนเดิม ครับ นี่แหละก็ บ้านค่อนข้างจะใหญ่ครับผมถ้าลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือข้างบนครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็น อีกห้องหนึ่งนะครับผมบอกตรงว่าห้องนี้ก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าใส่เป็นโซฟาก็ได้ครับผมตรงนี้ นี่ครับ ค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับ โอเค ครับผม ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านพนาสน8นะครับผมถนนนิมิตใหม่ซอย12นะครับบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่63 ตารางวานะครับผม5ห้องนอนแล้วก็4ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ที่จอดรถได้2คันนะครับผมภายในบ้านหน้าบ้านอีก2คันนะครับผมส่วนรายละเอียดราคานะครับผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับผมดูได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับผมดูละ ในใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเบนจามินให้ด้วยนะครับ บ้านและที่ดินนะครับผมเบอร์โทรของเบนจามินนะครับผม099ครับผม535 2500นะครับผมย้ำนะครับผมสนใจที่จะซื้อบ้านโทรหาคุณเบนจามินได้เลยนะครับ099 535 2500นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีบ้านหลังใหม่ๆสวยๆเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ